พวกเราคือแก๊ง ชิงจัง ให้มันเด็กเล่น
แก๊งชิงจัง ออกมาแล้วเหรอ พี่ต้องขอโทษน้องหลายๆเด้อที่พี่ต้องปิดบังน้องมาตลอด
ผมร้อยตำรวจเอก Ford จากหน่วยเรนเจอร์ครับ
ทำไมต้องหลอกกันด้วย มันเสียความรู้สึกรู้ไหม
นึกว่าจะหน้า
Ford Ranger กระบะนิรภัยคันแกร่ง
ครับทุเรียน
คู่ลุย คู่ชีวิต